าย ข้อ 1 ข้อที่ 1 นักศึกษาลองเปิดดูอาจารย์ยังไม่ได้ขึ้นเฉลยให้ เพราะว่า การบ้านส่งไม่ค่อยครบกันเลย ดูบทที่ 1 ก่อนค่ะ ในข้อ 1 บริษัทโกโก้ได้ส่งสินค้าไปฝากขาย ยังบริษัทโก้เก๋ ใช่ไหมคะ ในเดือนตุลา ปี X5 คำสั่งข้อที่ 1 ให้นักศึกษา บันทึกรายการที่เกิดขึ้นในสมุดรายวันทั่วไปของบริษัท โก้เก๋จำกัด คำสั่งข้อที่ 2 บอกว่าให้นักศึกษาบันทึกรายการที่เกิดขึ้นในสมุดรายวันทั่วไปของบริษัทโกโก้จำกัด นะคะ โดยวิธีการบัญชีที่บันทึก ก็จะเป็นแบบ periodic ข้อที่ 1 บันทึกรายการที่เกิดขึ้นในสมุดรายวันทั่วไปของบริษัท โกเก๋ โกเก๋ก็คือเป็นคนอะไรคะ รับฝากขายใช่ไหม โกโก้เป็นคนฝากขาย ส่วน โกเก๋เป็นคนรับฝากขาย อาจารย์เอาคนรับฝากขายขึ้นก่อน นะคะ ตุลาคมวันที่ 1 บันทึกในสมุดรายวัน นักศึกษาเตรียมของตัวเองขึ้นมาหรือยัง ใครทำก็จะมีใช่ไหมคะ รายการที่ 1 บันทึกในสมุดรายวันทั่วไป คนรับฝากขายก็ต้องบันทึก memo ใช่ไหม memo ว่าตุลาวันที่ 1 ได้รับสินค้าฝากขายจากบริษัทโกโก้ จำกัด จำนวน30 ชิ้น ราคาขายชิ้นละ 16,800 บาทค่ะ ผู้รับฝากขายจะต้องบันทึกบัญชีโดยตุลาคมวันที่ 1 ได้รับสินค้า ฝากขายจากบริษัทโกโก้ จำนวน 30 ชิ้น ราคาขายชิ้นละ 16,800 บาทค่ะ รายการวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 อันนี้เป็นทางด้านผู้รับฝากขายนะคะ เป็นสมุดรายวันของบริษัท โกเก๋ใช่ไหมคะ โกเก๋เป็นคนอะไรคะ รับฝากขาย ในโจทย์บอกว่า บริษัทโกโก้ส่งสินค้าดังกล่าวไปฝากขายยังบริษัทโกเก๋โดยตกลงเงื่อนไขค่านายหน้าข้อนี้คือ 20% ตามโจทย์ บริษัทโกโก้จ่ายค่าขนส่งสินค้าไปฝากขาย 7,500 และโจทย์ก็บอกต่อไปว่า บริษัทโกโก้จ่ายค่าโฆษณาสินค้าแทนบริษัท โก้เก๋จ่ายค่าโฆษณาสินค้าแทนบริษัทโกโก้จำนวน 6,000 บาท ตรงนี้บริษัทโก้เก๋จะต้องบันทึกโดยเดบิต รับฝากขาย บริษัทโกโก้จำกัด แล้วเครดิตเงินสด จำนวน 6,000 บาทค่ะ เดบิตรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด เครดิตเงินสดจำนวน 6,000 บาทค่ะ อธิบายรายการค้าว่าจ่ายค่าโฆษณาสินค้าแทนบริษัทโกโก้จำกัด ต่อไปค่ะ บริษัท โกเก๋ขายสินค้าได้เท่าไหร่คะ30 ชิ้นตามโจทย์ที่ให้มา โจทย์บอกว่าโดยขายเงินสดให้กับสมาชิกส่วนลด 5% ของบริษัทโกเก๋จำกัดจำนวน 12 ชิ้น เพราะฉะนั้นใน 12 ชิ้นเนี่ยจะได้ส่วนลด แต่อีก 18 ชิ้นเนี่ยส่วนที่เหลือใช่ไหมส่วนที่เหลือขายเชื่อให้กับลูกค้าทั่วไปในราคาปกติ โดยบริษัทโก้เก๋รับผิดชอบในลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้ นั่นคือเงื่อนไขของโจทย์ เพราะฉะนั้น ไอ้12 ชิ้นที่ขายเนี่ยได้รับส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์คะตามโจทย์ 5% ใช่ไหมตามโจทย์ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นรายการนี้เดบิตเงินสด 191,520 เดบิตรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด 10,080 ค่ะ แล้วเครดิตด้วยรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด 201,600 จำนวนรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัดตรงนี้ คืออะไรคะ ส่วนลดใช่ไหมคะ สินค้าที่ขายทั้งหมดคือ 12 ชิ้น เอา 12 ตั้ง แล้วคูณด้วยราคาขายต่อชิ้น คูณด้วย 16,800 เพราะฉะนั้นรับฝากขายบริษัทโกโก้ที่ต้องเครดิตไปคือ 21,600 ค่ะ 21,600 21,600 เกิดจาก 12 ชิ้น คูณด้วย 16,800 และเรามีส่วนลดให้สมาชิกคือ 5% เพราะฉะนั้นคูณด้วย 5% ค่ะ คูณด้วย 5% เอา 21,600 คูณด้วย 5% ค่ะ จะได้เป็นส่วนลดที่ 10,080 บาท ที่อยู่ด้านเดบิต 10,080 บาท เกิดจาก 21,600 คูณด้วย 5% เพราะฉะนั้นเราจะได้รับเงินสดเพียง 191,520 เดบิตเงินสด 191,520 เดบิตรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด 10,080 เกิดจาก 21,600 คูณด้วย 5% ค่ะ เครดิตรับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด 21,600 คือ 12 ชิ้น คูณด้วย 16,800 ค่ะ อธิบายรายการค้าว่า ขายสินค้าให้สมาชิกส่วนลด 5% จำนวน 12 ชิ้น รายการต่อไปนะคะ บันทึกรับรายได้ค่านายหน้าจากการขายค่ะ บันทึกรับรายได้ค่านายหน้าจากการขาย ค่านายหน้าในโจทย์ข้อนี้บอกว่าจะได้รับทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์คะ 20% ถูกต้องปะคะ 20% เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราขายไปทั้งหมดเป็นเงิน 21,600 21,600 คูณด้วย 20% ค่ะ คูณด้วย 20% จะได้เท่ากับ 40,320 ค่ะ จะได้เท่ากับ 40,320 บันทึกรับรายได้ค่านายหน้าจะบันทึกโดย เดบิต รับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด เครดิต รายได้ค่านายหน้า 40,320 ค่ะ เดบิต รับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัด 40,320 เครดิต รายได้ค่านายหน้า 40,320 ค่ะ บันทึกอธิบายรายการค้าว่าบันทึกรับรายได้ค่านายหน้าจากการขายค่ะ บันทึกรับรายได้ค่านายหน้าจากการขาย ต่อไปค่ะ ทีนี้มาดูกรณีที่เมื่อกี้นี้ 30 ชิ้น เราขายให้สมาชิกไปสัก12 ชิ้น เพราะฉะนั้นอีก 18 ชิ้น เป็นการขายเชื่อปกติ การขายเชื่อปกติ โจทย์บอกมาใช่ไหมคะว่าส่วนที่เหลือขายเชื่อให้กับลูกค้าทั่วไปในราคาปกติ โดยบริษัทโก้เก๋รับผิดชอบในลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ด้านผู้รับฝากขายค่ะ ผู้รับฝากขายค่ะ ขายสินค้าราคาปกติจำนวน 18 ชิ้น เป็นเงินเชื่อ ก็เดบิตลูกหนี้ เครดิตด้วย รับฝากขายบริษัทโกโก้จำกัดค่ะ เดบิตลูกหนี้